โยมนั่งได้เลยโยมนั่ง
ครับหลวงตาบุญชื่นก็
ชายเข้ามา
พั
รอบฝั่งนี้
กอยู่นะครับพัก
ขออนุญาตตั้งกล้องด้านหน้านะครับ
โยมมาตั้งกล้องข้างหน้า
เป็นช่วงฟังธรรม
คนจะได้เห็น ตั้งกล้อง
ฟังธรรมนะครับ
ฟังธรรมเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ตั้งนิ่งๆนะ พอ5 นาทีแล้วปิด แล้วถ้าหลวงพ่อยังไม่จบ5 นาทีก็ปิดให้หลวงพ่อ หลวงตาพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้เขาตั้งกล้องก่อน บอกวันนี้อาตมาได้เดินมา เป็นเวลา78 วันมาถึงตรงนี้เหลือเวลาอีกนิดหน่อยหลวงพ่อพูดไปแล้วต่อจากนั้นแล้วผมก็พูดต่อน้องพ่อเนาะ ครับนิมนต์1
1 2 3
2 3เอา
วันนี้อาตมาได้เดินจาริกธุดงค์ มาถึงวันนี้ นับเวลาได้ 78 วัน ระยะทางเดิน เฉลี่ยแล้ววันหนึ่ง 25 กิโลต่อวัน รวมแล้ว ทั้งหมด ได้ 1,950 กิโล วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะถึง วัดธาตุจำปาบ้านสระใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเป็นวันสุดท้าย ที่จาริกธุดงค์มาตั้งแต่ เริ่มต้น วันแรกก็คือวันที่ 2 เดือนตุลาคม 63 ออกพรรษาแล้วก็จาริกธุดงค์ไปสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิไปถึง ราชบุรีอำเภอชัยบาดาลเขาวกมาแก่งคอยสระบุรี แล้วไปอำเภอบ้านนานครนายก อำเภอบ้านสร้างพนมสารคามสนามชัยเขต บ่อจันทร์บ่อทองน้ำใหญ่ก็ไปทาง ถึงจันทบุรี วกขึ้นมา ที่อำเภอมะขามตรงน้ำร้อน มาถึง คลองหาด แล้วก็มา อำเภอตาพระยามาถึงบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลมุกดาหารนครพนมมาถึงสถานีตรงนี้ระยะทางเดินก็ยังเหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลเป็นวันสุดท้ายแสดงว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการจาริกธุดงค์ของอาตมาสาธุ
สาธุ
ญาติโยมพุทธบริษัทที่รับชมคลิปนี้ทุกท่าน หลวงตาบุญชื่น ท่านอายุ 72 ปีได้เดินธุดงค์เป็นพระตัวอย่างเป็นเนติแบบอย่างสำหรับการสร้างบารมีให้กับพวกเราทุกคน ได้นำเอาไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ หลวงตาบุญชื่นนั้นท่านใช้เวลาเดินเป็นเวลา 78 วันวันนี้เหลือเวลาอีก 10 กว่ากิโลก็ถึงเป้าหมายที่จะถึง จึงเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าเมื่อมีการเริ่มต้นแล้วก็มีความสำเร็จ ถ้าเราไม่เริ่มต้นเช่นเราจะเริ่มต้นจำศีลวันนี้ปีนี้เริ่มปฏิบัติเดี๋ยวนี้ปีนี้การเริ่มต้นของเราก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนพวกเราทั้งหลายที่ มีความปรารถนามุ่งมั่นที่จะสร้างคุณงามความดีนั้นเราจะต้องมีการเริ่มต้น การเริ่มต้นนี้เองเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนจะได้หาโอกาสที่สำคัญในการเริ่มต้นสร้างคุณงามความดี ในที่นี้คลิปนี้อยากใช้ชื่อว่าคลิปในการเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ การสร้างชีวิตใหม่จริงๆแล้วเราสร้างใหม่ไม่ได้ชีวิตเราแต่การแก้ไขชีวิตใหม่นั้นได้อย่างยกตัวอย่างเช่น เราเป็นคนขี้เกียจเราก็เปลี่ยนมาเป็นคนขยัน เราเป็นคนชอบกินเหล้าเมายาเราก็เปลี่ยนจากการกินเหล้าเมายาก็หยุด เราเป็นคนชอบ ทะเลาะกันกับคนนี้คนนั้นคนนี้ก็ไม่เป็นไรแต่เราชอบทะเลาะกับลูกกับเมียเราก็หยุดการหยุดนี้เองคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการสร้างบุญสร้างบารมีให้แก่ตนเองมีอยู่3ประการที่สำคัญ ประการที่1นั้นก็ให้รู้จักใส่บาตร ประการที่2นั้นก็ให้รู้จักรักษาศีล ประการที่3ให้รู้จักสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิภาวนา การทำบุญใส่บาตรนั้น มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเป็นจำนวนมากคิดว่าการใส่บาตรนั้นก็ใส่ให้เฉพาะพระสงฆ์ได้ฉัน แต่การใส่บาตรนั้น ดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้วนั้นก็ได้รับส่วนบุญได้รับอาหารหวานข้าวที่เราทำบุญนั้น ประการที่สองการทำบุญใส่บาตรก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ประการที่สามการทำบุญใส่บาตรนั้นก็คือฝากอริยทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาเกิดชาติไหนก็มีเกิดชาติไหนก็รวยเกิดชาติไหนก็ไม่รู้จักอดอยาก แล้วอันต่อมาอีกก็การ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาการทำบุญใส่บาตรก็คือการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ศาสนาของเรานี้จะอยู่ยงคงทนได้ก็เพราะมีญาติโยมพุทธบริษัทใส่บาตร เพราะฉะนั้นทั้ง 3-4 ประการที่กล่าวมานี้เป็นทรัพย์ภายในมีชื่อว่าบุญด้วยการทำบุญใส่บาตรในการแก้ไขชีวิตตนเอง เริ่มต้นอีกข้อหนึ่งที่ว่าการทำบุญใส่บาตรนั้นพ่อแม่